ว่า
วันนี้พาเพื่อนๆมากราบนมัสการ
เป็นพระคาถาที่มีอานุภาพมากที่สุดกว่าพระคาถาทั้งปวง
พระบรมสารีริกธาตุ
ที่ถือได้ว่า
และพระอรหันตธาตุของพระสารี
เป็นคาถาธงชัยภาวนา ทั้งนี้ก็เพื่ออ้างถึงอำนาจแห่งพระพุทธคุณ
บุตร และพระโมคคิลลานะ
หรือพระพุทธบารมี
ที่
ได้ช่วยคุ้มครองรักษา
ท้องสนามหลวง
ป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆและเสริมเดชอำนาจบารมีสติปัญญาให้แก่ตนเอง
ได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย เพื่อมาให้ ชาวไทย
เป็นที่รักใคร่เมตตาจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ที่มีโอกาสได้มาสักการะ
ตลอดทั้งเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
เป็นองค์พระธาตุทั้งสามพระองค์
และเกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่กิจการงานของตน
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย
พาเพื่อนๆเวียนเทียนรอบพระสารีริกธาตุ
อนุตต รังปุญญาเข
พระพุทธเจ้า
ตังโล
พระสารีบุตร
กัสส ติ
และพระโมคคัลลานะ สาธุ
อิติปิโส
สาธ
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุท
ุ สา ธุ